สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบพ้อกับแม่น้องน้ำผิงอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกะมาพบมาพ้อได้มื้อนี้ ทางแม่น้องน้ำผิงกะอยู่กับหลานชาย ตอนนี้พุ่นกำลังสิไปรถแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องบีเอ็ม มา มาลูก มา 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 โอ้ยเนาะ แม่เพิ่นผู้ แม่เพิ่นเฮ็ดหยังพุ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปลูก ไป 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 ทุจ้าก่อน ทุจ้า ทุจ้า ทุจ้าลูกไว้ ทุจ้าไว้ ป้าจะเอานมให้ ไปทุจ้ากันไหม อมเดดฮ้อนไปลูก ไป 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 <laughs> มา มาเอาน้องดูลูก เอาไว้ เอาไว้ โดย อยู่กับหลาน โอ้ น้องเอ้ยชายมาเอาอะไร สบายดีก็ลูก ไป โอ้ย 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 ยัน อัดประตูไว้ไปลูกไป ว้าย อย่าไปขึ้นไปจับบายได้ ไป อันนี้ โอ้ น้ำผิง เฮ็ดจั่งใดลูกล่ะ หันหน้ามาหาแม่พี่ โอ้ โอ้ ฮะ ยังลูกจะได้ยังอะนะ โอ้ ทางน้องแม็กมาดินอีกแล้ว สบายดี
สบายดี
โอ้ มีแต่เครื่องน้องแม็กเพิ่น เขาเครื่อง ไปไป โอ้ ทางพ่อน้ำผิงเพิ่นกำลังล้างเต้านมให้ลูกเพิ่น <laughs> น้องเอ็ม น้องเอ็มใช่
เอาน้องออกไป เออ หีไปไหม
ปิดประตูไว้ได้แล้วลูก คุณยายเพิ่นเช็ดยังได้ปอกวาย
ปอกวาย
มัดหนึ่งพอบ่ สองคนผัวเมีย
เย็นมาตัวอยากวะเนาะ
โอ้ กะอยากคือกันเด้อ
เก่งอยู่แล้ว พอแล้วสองอัน พอทิ้งกันมาเลย
มันมีสี่มัดบ่แม่นบ่แม่ โอ้ ตอนนี้กำลังวุ่นวายกัน แข่งกันอยู่น้ำผิงผู้ ใจเย็น
สบายดี
โอ้ จ้า พิงเอ้ย
จ้าลูก โดย
โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว มาเด้อหลานเจ้าเด้อ โอ้ ได้ย่างไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใส่ ให้น้องเอมยิ้มหวานเด้อ เอมยิ้มหวานเด้อ เอมยิ้มหวานเด้อ เอิงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จ้า เออ เดี๋ยวจ้าไปสิ เดี๋ยวป้ามีรางวัลให้เด้อ ว่า
โดย พอแล้วลูก พอแล้ว จ้าเด้อแท้
ซ้ายไปเอาน้องมาแกะอันหมากไม้ไปลูกไป เอาน้องมานั่งสิไป ป้ามีของมา มาด้วยใจเย็น มานำทราย ป้ากันปอกกินดู แต่ปานปอกดูค่ะ เอาให้หลานๆ เอาจานมาใส่ลูก
แม่บ่นี่กะ
แม่น
ยังแม่สวย
ไป อุ้มของไผของมันตอนนี้ มีแต่แม่นอ่อนมาพ้อกัน สมโอ
ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน
50,000 ซื้อมาต้อนหลานสาว
เบิ่ง
น้ำทรายว่าหาแสนเห็นปะ
บุญปากสปานได้มาถึงมือ
หาแซนบ่สมชาย
หาเซนก็บ่ได้กินได้ตาย
โอ้ยมาหาแซนป้ากินทุเรียนพอแล้วลูกเอ้ย อยากกินทุเรียนอยู่แต่เงินบ่พอ โอ้ยอย่าเห็นน้องลูกอย่าเห็นน้องเห็นน้องลูกละไปดึงแข้งน้อง
แพงน้อง
แพงลูกละไปเอาน้ำสปานไปเอาให้ได้ใจเย็น
อันไหน
อันขนมมานะ
คนหยาบเด้
โอ้ยไม่
ประกาศนะ อ่ะนั่งนี่
กาวได้บีบเข้าตากันพอแห้งละ หอมเท่ย
หอมบ่
บุกินก็ย่าเอากาบมันไปลม
ไม่ทราบหัวเลยบ่
บ่เอาไว้จังหัวหอมมันนอนกับหอม
ย่องให้โตแล้วใจเย็น
ตามันหอมบ่ แม่น
ย่องให้กระตุกกระโตเจ้าพ่อยางผ่านเขาเจ้าฮู้ว่าเจ้ากินลูกชะโบ
แต่แพ้น้ำหอมนะ
พิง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  บอกไปนะ
ใส่เสือไป
เอออาชีพฮับตำแหน่งไหม
จะได้มันนี้มันนี้ กินไม่
ใส่ต้องเสือก่อน
เออเชื่อ
ต้องเสือเมื่อนอนดมก่อน บ้านห้ามบุญนี่ค่ะ
อ่านไอ้บุญที่ใส่ข่อยเจ้าว่าข่อยเป็นบ่
จากละ
บุญส่งบ่
คนใช่ใจเย็นกับเบิ่งกว่าแอแอแออยู่ โอรนออยู่ทำใช่ดีใจว่าได้กินชาโบลูก
ดีใจ
ดีใจหันหน้ามึงด้วยค่ะเห็นไปเลยยิ้มบานมึงด้วยค่ะ โอ้ยไปตายเบิ่งไม่ได้ยิ้มบาน
โอ้กินขามดิ
คือกวนมา
นี่อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานโอ้ยดูจ้านี่ ไปนั่งวัดเนาะนี่นะ
บอกอาชีให้พ่อให้นางวัดอยู่ดอกว่าชีนะ
หาดูเจ้าหิว
ขาย
อยากปุ่น
ฮะจะได้กระปุ่นบัดนี้ โอ้สิโคมเกือบนี่กับพระลานหัวแตกเลยนี่
เกือบบ่ได้นะ
หาอะไร
บ่อย่าฟ้าวใส่ยิน
กินเนาะมันจะมาสุก
มันจะอยากอ่ะกระซ้อนสิกินนี่จ้ะ
บ่กิน ซ้ำกันมันจะมาสม
นี่บอกินนี่บอก
ว้าวไม่เคยสากิน
มันก็ขมแล้วอ่ะ
เนาะเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าใจเย็นใจเย็นบ่เคยกินชมโอ
บ้านเฮามี
ถุงยางไอ้ได้น่ะเปลือกว่าล่ะใส่ถุงยางเลย
บ่คือหมาใหญ่แท้ๆ
จ้าจะหอมแล้วบ่
มาแต่เวียดบ่หรือมาแต่ไทย
หอมเลย
บ่เอาไว้รถเจ้านะหาเจ้าบดนะ
ยังบ่เคยซื้อ
โดยอย่าได้สปานนั่นทุจามสปานไปลูกไปสปานทุจา
โอ้ยอย่าหยอกน้องเด้อน้องน้องเด้อ
ทุจามสปานลูกล่ะ
อ้าบอกมาหยอกน้องมาทำบอกไปหยอก
ดึงเงินที่ขา
เอ้ยเอ็มไปยังไงลูก มันคืนแน่น่ะ โอมนะ
นึกถึงทันที
ฮะ ไปน้ำพ่อแล้วลูกเด้อ
แต่เอ็มปลาแล้วลูกปลา
ไปแล้วไปแล้ว ตัวเสียบข่อยไปแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวปอกชมพูแล้วมีของฝากมีของให้น้องบีเอ็มพร้อม
อันนี้สมราคาอยู่ได้ใน50,000มันเป็นน้ำเลยมันบ่แม่นตัวแบบแข็งๆนั่นนะ
ทางห้านเพิ่นได้เลือกให้นี่นะเพิ่นบีบเบิ่งเพิ่นเอาว่าให้เอา
นี่
เป็นแพ็คบัตร20,000เนาะ ชื่อเป็นหมากดีกว่าข่อยว่า
น้องอิ่มเออ
เอาลงมาลูกเจ้าเอาแต่กิน
ขอสี่ก้อนก่อน
เดี๋ยวกันเอ้ย
ปากวิดปากเวียบ
ตกปุลงหันพอแห้งแล้ว
ขอสิเฮ็ดน้ำลายใหญ่แล้วมันยังไม่ได้กินน้ำ
ลูกชายมานั่งก็ดู
ปลาเสียงมันสะวน
โอ้กรอบกรอบนอกนุ่มในแต่ว่า
กรอบนอกนุ่มใน
เอาถุงยางมาดู
มีเจียวบ่
มาเฮ็ดเอาได้
เลือกเจียวเถอะหน่อยดิ
ไอ้ว่าเกาเขามีเจียว
บอกแล้วว่าวันนี้เขาบ่ได้ซื้อเป็นแพ็ค
บ่แล้วสิเย็นเฮ็ดอันเกลือผงอันพริก
มันสมบ่ทางกินเจียว
แย่ผมเคยเห็นเขาขายติ
ห้องสิกินดิบเลยบ่กินหยังเลย
มา
ตัวหน่อยนะ
กินกาบมันนั่น
ลองมึงดูซ้าย
เฮ้ยตีบกิน
ปาดให้แหกลงไปปะ
นี่เดี๋ยวเอาออกเงียบนึงเดี๋ยวเอาใส่ถุงยางไปให้อันแม่ไปให้ประตูนะ น้องแกะตัวนะ
โอ้มันก็แตกว่ะ
ไปเอาถุงยางหูน้อยไปลูกไป
ใส่ลูกบอกอุ้ยเหือมาห่อนแหละ
คักแท้
ไปลูกไปถุงยางหูน้อยไปอันให้แม่ตู้ไปฝากประตูอยู่นะ
มันให้แล้วเราอยู่นาผู้เดียวติ
พักได้นี่เนาะอ๋อโต
โอ้ยบ่ได้สมเด้
ไม่ชมบ่ ป้าป้าเอ้ยไปกินสโบเด้อ อ่ะเอาไว้ลูกละไปใช้ตู้ไว้เด้อให้แม่ตู้ไปหน้าอย่าลืมเด้อแค่นี้ก็ได้เดี๋ยวสิลืม
แซ่บ
กินลูกชาย
ดีอมเปรี้ยวหวานนะ
หวานนะ
อยากว่าเสียจังอะ
แซ่บค่ะ
ข่อยซื้อตัวเรียนข่อยเงินข่อยบ่พอ
แพงมวยยำแพงน้ำมวยน้ำเนาะ
แพง
น้ำเอ็มก็อยากบ่ลูกเอา
แซ่บแซ่บ จะปานจะพูดเนาะ
ข่อยมาบุญปากข่อยนะ
<laughs>
บ่ตอนนี้ว่าของรางวัลน้องอีกเมียมี
นี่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 อันเปลือกมันเลยเก็บใส่ถุงยางนะพ่อ
เอาไปเฮ็ดก่อน
นี่นี่กันเนี่ย นางวันไงเด้อ
เดี๋ยวกินชมพูก้อนนางวันกันเนาะ พี่ง่ายมาไหมลูกมาเนี่ย
นางวันกะโมเมนต์นางวันเฮานะ
ตัวไหน
อ่ะลูกอ่ะ
ของตูแล้วว่าตัวของน้ำทราย
ไอ้กับคงน้องพิง
แม่นสบ
แซ่บแซ่บ
เบิ่งมาชิม
พอชื่ออะไรเนาะมันแบบมันบกกระดาษเนาะจุดาเขาชื่อเป็นแพ็คแต่มันชีแบบแข็งๆแบบ
แบบแดดเนาะแบบนั้นนะ
แม็กเอ้ยกินแล้วลูก
อื้อหื
เก็บแน่นี่
อือฮะ
เจ้าดำซาดุเก็บไปแม่เจ้านะยังบ่ห่วงอีกทั้งแม่ทั้งลูกบัดนี้ห่วงเก่าชมโอ
เอาอัน เพราะว่าสิห้องตัวนี้มันเด้
อ๋อในห้องข้าวทางยาง
ไปใช้ไปใช้ กินบ่นี่ ฮะ
แซ่บบ่เอ็ม
แซ่บบ่เอ็ม
อืม
โดยมาหาก็ นั่นน่ะ
จ้า
แซ่บได้หรอวะ
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
บ่แซ่บได้จ้าจ้า
บอกกันว่า
ฟังเลย
ฉันจะไปกล่องจะทายจะจ้าเพิ่นน่ะ
เด้อเอาเป็นเริ่มเป็นงานแล้วอะ
แล้วก็หู้แล้วว่ะ
ในนั้นคักแท้ดิออกมาแบบนี้
ข้อยก็เริ่มเป็นงานแล้วข้อยก็
หืม
เริ่มเป็นงานแล้วกินยังอย่าขาดไม่เริ่มเป็นเปียงนะ
<laughs> บ่ต้องเอามีดอันแหกอันนี้มัน
จะว่านะ
เออ แต่อยากเป็นแม่ค้าโอ้ย
โอ้ข่อยคิดว่าคนบ่เคยชื่อกินเนาะคันไปชื่อเรื่อยได้เห็นแม่ค้าเฮ็ดก็สิเฮ็ดเป็นนี่ดอกข่อยก็
โอ้ถ้ามีเวลาไปวันนี้เห็นนะชื่อเจ้าได้บ้านเจ้าผ่านมาบ่เคยชื่อมาผากเถื่อ
ข่อยบ่เคยจอดรถได้ข่อยมา
อย่าเสียเงินดิ
บ่ บ่มีเงิน <laughs> บ่ได้อยากเสียอย่างมันบ่มีเงินซื้อนะ
<laughs> ไม่มีเงินซื้อ เอ๊ะมาในป้ามีของให้เจ้าลูก
หาพันในป้าวะน่ะ
ให้แม่เจ้าเข้าไปซ่องเบิ่งดูข้างประตูอ่ะ
เบิ่งก่อนเด้อ
อย่าบังมาตอดเด้อหนึ่งสองสาม
อย่างวะ
ยกมายกมา
อ้าวอิ่มหัว
มาแล้วก็ซอย สองแก๊ส แหม
สบายเลย
ขอบใจเด้อสาวบุญเด้อ
ซอยสองแก๊สแก๊สหนึ่งมันมีจากแพ็ค
10
โอ้มี 10 แพ็ค
มี 10 ได้
กินได้จักมื้อนี่เธอ
แม่ โดนเติบรู้เมื่อก่อนในป่าซื้อให้กะ
ซื้อสองแก๊สบ่สุดก่อนนะ
โดนนี่จักยิบ
สองกันตั้งแต่เขาไปเที่ยวแคมป์โขง
ตั้งแต่ล่าสุดมันแต่แกสุกี้เพิ่นบ่
ตั้งแต่ที่เลยกะชื่อใหม่แก๊สหนึ่งมาเน่กะยังอีกแพ็คหนึ่ง
โอ้
บ่เปลือง
มันโจะออกมาลองดูค่ะ น้องมีเอ็มเพิ่นกินนมมันก็ช่วยตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพียงแต่ป้ามี
สองแก๊ส ทิกด้วยนะ
ไม่มีตังค์แต่หาเล็กจะซ่อนยังแพงเนาะเดี๋ยวนี้เงินขึ้นนะ
แก๊สหนึ่งเกือบอัน200,000แล้วนี่
มันจะป้ามีแป๊บนึง
แม่มแม่มแม่มเลย
ชายเด็กเลย
ตัวนี้กระรังนี่บทในมันกระรังอยู่นอกผัดแซ่บ
ฮะ เหมาะ อืม
ครับ
แก๊สหนึ่งมันมี
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แม่อยู่10
10 แพ็ค สองแก๊สก็ซาวแพ็คเนาะ
แม่
เอา
แต่ว่าคืนหนึ่งน่ะแก๊สหนึ่งอันแพ็คในประเทศนี่
2 4 6
คืนหนึ่ง
เงินหนึ่ง
บางทีก็หา แต่ละคืนนะ
เอ็ม
ก็ว่าเปลืองอะเนาะ เอามือละแพ็ค
เปลือง
โหน้องแม็กได้อยากกินนมถุงหนึ่งได้จังมื้อ
ตื่นตกใจปะ
สี่หามื้อ
ตกใจตกใจ
โอ้หายแล้ว โอ้มันตื่นมา
ด้วย แต่
อืม เอ้าเฮ้ย
ตื่นเลย ต้องทำแบบนี้เนาะ
แมน น้องยันแต่มีดได้นี่ ค่ะ นมก็ได้มังสมโอก็ได้กินบัดนี่
โดยดีใจว่าลำไส้
ดีใจ
จีใจ
ดีใจร้ายบ่ ที่ซื้อมาให้หลานกินบ่
พอได้แม่เงินป้าได้มังสมโอนี่
เงินไปซะ
มังสมโอแล้วก็นมอันนมซองแก๊สหั่นเป็นนมอันเป็นเงินของทางยาอ้ายใจดีเพิ่นอยู่อุบลเด้อ
โอ้โดย
โดยเอิ้นเพิ่นลุงก็ได้ล่ะ เรียกว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นบอกชื่อ ขอบคุณขอบคุณเพิ่นไว้ ที่ชื่อนมให้น้องบีเอ็ม ขอบใจหลายๆเด้อ
ยำเมื่อตอนต่าง
เขาบอกขอบคุณคุณยายใจดีหลายๆเด้อซื้อนมให้น้องบีเอ็มก็หมักสมโอให้ดานกินดานก็ดีใจได้
โอ้ย
ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยร่ำรวยปรารถนาสิ่งใดก็ปรารถนาเด้อสาธุ
โอ
ก็คอย้แท้
ยบอกคอยแท้เอาแม่มึงรู้ลูกบอกคอย เพิ่นชื่อนมมีน้ำจิตน้ำใจชื่อนมให้น้องบีเอ็มซองแก๊ส
สปาง
แล้วก็หมักชมพูเนาะ
โดยแม่นแหละโดยค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพ่อใหญ่ใจดีเนาะซื้อนมให้น้องบีเอ็มกับหมากสมโอให้น้องน้ำทรายกินหรือว่ากินเบิดทุกคนเลยเนาะน้ำทราย
มากินน้องน้ำใช่คนเดียวติ
แม่นแล้วก็ขอให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยร่ำรวยเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังใจเนาะ
โดยสาธุ
โดย
ทางสบุญก็ขอบุญขอบคุณนะได้พ่อแม่พี่น้องเลย
โดย
มีทางอ้ายใจะดีเพิ่น ซื้อนมให้น้องบีเอ็มซองแก๊สก็สิได้อยู่ประมาณจักมื้อซองแก๊สนี่ได้บ่ครึ่งเดือน
โอ้ยโอ้ยในน้องเดือนหนึ่งเนาะ
บ่ฮอดเดือนบ่ฮอด บ่ฮอดก็ว่าคืนนึงนะคืนละแพ็คนะ
มื้อหนึงเลยค่ะตอนเว้นเลย
มื้อหนึงยังบ่ได้เปลืองบ่ได้มื้อหนึงนะ
บดแพ็คบ่
แม่นบ่เบิด
เบิดประมาณ
ต้องไปสังเกตเบิ่งแต่กลางเว้นค่ะ
อันนั้นย่อแสดงเจ้าก็ได้บ่มี
แม่
ตันดานดมนะ
เอาแขนตำบัวลาน
อ่ะกินมันนี่กินได้บัดนี่ค่ะ
กินเลยกินเลยบัดนี้
เหยียดได้มั้ง
ตัวนี้ไปดุงก็ได้ได้ดิน่ะ ใกล้ลูก
อร่อยเห็นได้อร่อยนะ
อร่อยได้
โอ้สิบ่
น้ำพริกเนี่ยน้ำพริกเนี่ยน้ำพริกนะ เฮ้ย
ได้พิงนะ
เฮียตาที่น้ำพริกนะ
ได้บ่
เฮียตา อร่อยน้ำพริก แม่นี่ไปให้อันประตูเลยไปพออยู่หน้านี่ตัวนี้ กินเบิดอยู่บ่หายหลายพบจะ
แดงเป๊ะเลย
แบ่งครึ่ง
แบ่งครึ่ง หืม
นั่งบุกนะ
น้ำบุด
ไปหน้าไปตาย
มีประโยชน์แล้วเวลากินชมโอนะน้องชาย
สุ่มเนาะ
ครับ ส้มโอ กินแล้วเป็นจังไดทราย
แซ่บ
กินได้มีประโยชน์แบบไร หืม
โอ้โห
บ่ฮู้ <laughs> ให้ป้าซื้อป้าบ่ซื้อหรอกอันนี้แพงแพงแพงหา10,000ไงช่างกระปั้นนี่ กลัวเนาะ กลัวช่างกระปั้นเนาะ
กลัวแล้ว หัวน้ำทรายมันจะ
หัวโปหัวโปลำไส้ ครั้งแรกว่าสิชื่อเป็นแพ็คว่าเพิ่นบอกว่าให้ซื้อหมากไม้ไปให้น้องน้ำทราย อาจสิชื่ออันทุเรียนบัดบ่พอชื่อนมเบิดเลย <laughs> ยังเหลือ50,000เลยชื่อสมบูรณ์เลยวันนี้ พอดีเลย เมื่อไรของเฮียน
มันคือหามือ
ที่หาแล้วว่า
ที่เจ้าหา
พี่ชอบหาบ่ลูก
ก็หาบ่ใจ
แม่นบ่
แล้วหาปะ
ขนมนี่เพิ่นเรียกขนมหยัง
มากระต่อ
ขนมกระตอกภาษาไทยเรียกหยังสาบาทสาบาท
ข้าวโพด
ข้าวโพดทอดบ่
พูดอบกรอบนะว่าบ่เขาเอิ้นอย่างไงวะ
ข้าวโพดอบเนย แม่นบ่
มากระตอก
ตกแตกบ่
ฮะ
มากระตอก
มากระตอก ไม่ใช่เรามากระตอก
ไปล่างมากระตอกสิ
ยังก็ใส่เราขึ้นนี่ไก่ โพดแล้วบ่ยังวะ
ฮะแม่แต่ว่าวันมันเดือดนะว่าอะไรก็ กำลัง
กำลังโพด
กำลังโพด กำลังโพด กำลัง
ไม่ขึ้นได้
ป้าเลยป้างงเลยถูกป่ะชาย บอกไทยหรือบอกลาวที่ชาย
แบบบ้าไปตัวสั้นๆกำลังโพด
แต่จริงภาษาไทยเป็นว่าแนวไหน หืม จำได้ว่าอาคิดว่า
กำลังเดือด
กำลังเดือด เออป้าสีไทยบักน้ำไม้อันเกี่ยวหมักอันผลไม้เด้อ หมักเขียบเพิ่นเอิ้นหมากหยังหมอยผู้ใหญ่บอกเด้อ
แขวนงู จะไปบอกเลย
เขาเหรอ
ไปแขวนงู
มาเขียบหน่อยนะ
เออน่ะโอ้หมักอึเด้
ไม่
เอาบอกอีนี้ตั้งใจว่าลูกคิดเบิ่งคิดเบิ่งก่อน คิดเบิ่งคิดเบิ่งก่อนหมักอึ
หัวเนาะ
หมักอึเพิ่นว่าอะไร
บอก
คิดคิดเอาคิดคิด
บ่จ้าละกะยา
ผ่านบ่ผ่านบ่
บ่ผ่านบ่
ผ่านบ่เอาคิดก่อน
ยอมบ่
หมักอึมายังหมักอึ อ้าผ่านบัดนี้ผ่านเออฮู้ บัดชิดหมักอึเพิ่นเอิ้นฝักทอง หมักมี่เลยจ้ะ
มามี
ฮะ
หยังวะ
เอาใช่หมักมี่เดินมายังดุ นะ
หนุน
ขนุนบอกขนุน
โอ้ยเมื่อสิท้ายอะไรกับผู้ใหญ่หัวแตกหัวแตน น้ำชายงงเลยน้ำชายอะ
ขนุน
ขนุน
มาแม่มาถ่ายเอาลูกมาถ่ายเอาลูกน้ำตาล โอ้ยหัวลูกไปหมอของสมุนประมุน
ขนุน
ใส่ใส่ลูกใส่
เอาถ่ายเอาลูก
ใส่ จับส่งคอส่งคอนะพ่อ
ถ่ายถ่ายลูกถ่ายถ่ายเอาป้าบอกมา
ให้ลูกละจับช่วงคอมือเจ้าอันอกน้ำพ่อมเบื้องหนึ่ง
โอ้โอ้ลูกขอเจ็บใช้ถ่ายมา แม่ถ่ายลูก
ไป มามีบ่ มามี มาลูก
ตึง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 เบิ่งมังกรได้นะงามบ่มังกรงามบ่ลูกบ่
มังกรประตูนี่บ่
แม่นเพิ่นเบิ่งได้นะเดือมเดือมทองได้เห็น
ป้าตอนนี้ทั้งวีเอ็มก็กลับเอาเมื่อเฮือนเองเด้อบ่ได้ไปส่งได้เอ็มเอ้ย ป้าชื่อมาให้ได้บัดนี้ ป้าเฮ้ยเฮ้ยพี่น้องเอ้ย โอเคบัดนี้กินบ่เบิดกับเข้าตู้ไว้เด้อลูกเด้อ โอ้ย ป้าสำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งสบุญก็จะได้ ทำซ้ายให้ได้ลูกก่อนเจ้าคลิป
สบายดี
โอ้ยบีเอ็มสบายดีลูกล่ะทุจ้าก่อน
จ้าโดย
จ้าขอบใจเด้อที่ซื้อนมให้น้องบีเอ็ม ขอบคุณเนาะภาษาไทยเพิ่นว่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อเพิ่นว่าโดย น้องแม็กได้จ้าลูก
ขอบคุณครับตื้อตื้อตื้อ เอ้ย เอ้ย สบายดี
สบายดีทุจ้า เลยไปโอเคแฟนพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ผู้ทั้งบีเอ็มเพิ่นแม่ผู้โดย ก่อนอื่นสบุญก็ต้องขอบุญขอบคุณทั้ง อย่าอ้ายใจะดีอยู่ทั้งอุบลเนาะที่เพิ่นได้ซื้อนมให้ทั้งน้องบีเอ็มสองแก๊สพ่อแม่พี่น้องเลยโดยก็ขอบุญขอบคุณอะไรขอให้อ้ายมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเด้อสิทำธุรกิจหยังก็ขอให้ราบรื่นพ่อแม่พี่น้องเลยโดย ฟ้าสำหรับคลิปนี้ทางสบุญก็จะได้ขอลำลาไปแล้ว ขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีเนาะโดย